นะครับ
ไม่ใช่กระเด็นอยู่ในนี่
ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว เมนี่ไปไหน เอาเมนี่ไปขี่ซาเล้งบ่เดินเหนื่อยนะครับ
ไปเรือเขา กลับไปลงน้ำกันนะ
ขี่ช้างมาถึง แม่น้ำแล้วนะครับผม
ใช่ไม่นี่เร็วไม่ต้องอยากขี่ซาเล้งหรอก ซาเล้งเขา
ตัดเอง แฮกที่กันนะตัด
เดี๋ยวให้เมนี่เล่นก่อนตายอยู่นั่นแหละเมนี่กำลังจะลง เฮ้ยหลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุมเนี่ยทางนั้นน่ะ มาไม่ละไม่มา นะครับลงน้ำครั้งแรก มาอีหลามา มา มาเลย
เอาเถอะยายก็เอาแล้วเล่นที่ต้ม
กระดิกมาปะ
ให้มันเล่นเลย
ไม่ละมาเดี๋ยวไปอาบอีกที่นึง นะครับตรงนี้ลงไม่ได้ อย่างสีดำอันนี้ดำปื้เทศ อู้ สวรานี่ละออแล้วนี่ ข้าวจะสุกแล้วนะครับเนาะเหลืองแล้วนะครับเหลืองแล้ว
เข้าแล้ว
ไม่รู้จะได้เกี่ยวไหมนะครับ หัวน้ำท่วมก่อน
อาบ
นี่นะ
กินข้าวแล้วไม่เป็นไรไม่ได้กินนะนี่
ไปเลยนะครับไม่นี่จังอุ้ยเดินเบียดทับทิม
ตรงนี้
จรวยเอาแต่
เรากี่
อ๋อนะครับ บอนเสรนี่จรวย โอ้ไปกัดเพลเสร
ระวังลงให้ดูก่อน
ขนกกัดสระเตขน
สร้างเลยเนาะ
จอกแค่นี้ เออตอบ กินหญ้าเขาเด้อ
มีเรือด้วยแบบนี้
มีเรือเขานะครับ นี่ขี่มากินน้ำไหนกินมากินน้ำ
ยาตรื่น
นี่เนาะ หญ้าเขาปลูกไว้ให้วัว
ระวังลงก่อนเลย
นี่เนาะ มาดู เด็กๆเล่นน้ำ
ตัวเปียกกับ
ลงไปนู่นหน่อยจ้ะ
ไปอีกเอ้ยไปอีก ไปอีกเอ้ยไม่นี่นอนลง นอนลงกินน้ำ นอนลงไป สนุกเขา สนุกเลย เอ้ยนอนลงไป เอ้ยนอนลงไป
ลงเล่นน้ำครั้งแรก
เอ้ยชนเรือเขาพังเด้อ มามีจะพายเรือมาลูก นี่ได้อาบน้ำแล้วเมนี่
กล้าลงหน่อย
ลงไปเลยกับหมา
เย้บอกว่าไม่กล้าตัวมันไม่ลงที่เรียกแป๊บนึงนะเองจะไปขี้มันนะมันเล่น
เรือระแวงกันรอย นี่ จะเล่นโคลนนะครับเล่นโคลน เดี๋ยวจะขี่ลงนะครับเดี๋ยวจะขี่ลงอาบน้ำ อ๋อเดี๋ยว
ดันเรือออก
ช้างกลัวเรือ เดี๋ยวเรือเอาดันเรือล้มออกก่อน นี่ มาเลย มามามา ไม่ละนะ ไปพามากมีลงอาบก่อนนะครับอายา สนุกเลย สนุกเลย นี่แน่ กลัวน้ำลึก โอ้มากมีเล่นโคลน เล่นโคลนอย่างสบายใจ
เอาเลย เอาเลย ไปไปป้า
โอ้เดี๋ยวครับดูแต่ละเชือก
เล่นกับโอ้นี่มาเล่นน้ำไม่ได้เหียเลย
<laughs> เล่นโคลนแล้วนะครับเนาะ นี่
ไม่ลงทีละเชือก
ไอ้บางมีนอนแล้วนี่แน่นอนเลยดีกว่า นี่ไหนๆก็ได้มาเล่นน้ำแล้วอียาสบายเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่
นี่มาบ้านดู ได้มาเชิญมาเชิญมาถ่ายตรงนี้
ทับทิมจะลงแล้วนุ่น นี่
เฮ้ย คิม
เอ้
เฮ้ย
นี่ทับทิมนะครับ
เดินเลย
หรือมากมีโว้
เต็มที่
เล่นโคลนสนุกเลยนะครับผม อย่าตักบนชุ่ม บนชุ่มตาให้นอนลงก็ได้ตัว ไปนอน นะครับนอนตาจับดีๆเด้อจับเชือก นะครับช้างนอนให้อาบแล้วนะครับเนาะ นี่
อีกแล้ว
ครับถึงที่อาบน้ำแล้ว ถึงที่อาบน้ำแล้วนะครับเด็กๆเล่นน้ำสนุกเลย โอ้มากมี มากมีเนาะ ครับ แม่โบกินน้ำอ่ะ ขี่ลงไปกินน้ำอีกก็ได้ต๊อบเนี่ยขี่เดินตรงไปกลางทางเนี่ย คุณตาขี่ทับทิมลงตรงนั้นสระด้วยตา บ่อน้ำนะครับบ่อนะกินหญ้าด้วย เดินเดินอย่าเพิ่งลงมา
โอ้ยอย่าเพิ่งลงนะ
นี่นะครับเนาะอยู่แค่นั้นแหละให้ช้างกินน้ำอย่าเกาะอย่าเกาะให้ช้างกินน้ำ ให้กินน้ำอยู่ นะครับยายสร้อยกินน้ำนะครับผม เป็นไงล่ะยายสร้อยนอนแล้ว
สายตีนนะเนาะ
วิ่งหนีกันพากันวิ่งหนีโอ้ทับทิมลงไปกินน้ำน้ำท่วม โอ้นะครับอร่อยเขา นอนแล้วนะครับคุณตาขี่ให้อาบ
ตรงนี้ลึกไหมนะเทน
ลึกแล้วเนาะ
เอาเหรอท่วมแทงไหม
ท่วมท่วมท่วม นี่ทับทิมกู กินหญ้าด้วยคุณตา อร่อยเขาเลยนะครับผมเนาะ นี่ ถึงแล้วนะครับที่อาบน้ำ
ลงให้ลึกไปอีกได้ไหมครู
ได้ อิงกาลงไหมล่ะ
จ้าได้เลยนะ
เอ๊ะ
หอยมีนะตึง
นาดูไม่ได้เด้อดูไม่ทั่วถึง ดูเมนี่ไหนเมนี่อยู่ไหนต๊อบ วู
ดูยายก้อย
เมนี่สนุกไหมเฮ้สนุกไหม สนุกไหมจ๊ะ ดี
แม่บัวลงเล่นเลยจะได้ลงด้วย อยากเล่นเหมือนกัน
เนาะ เดี๋ยวนาจะขี่ลง ตาขี่คำสร้อยลง
โอเค
เดี๋ยวนาขี่ลง ให้ขี่ทับทิม
ถ้าเธอจะขี่ถ้าเธอจะขี่ลง
ขี่ตัวนี้แล้วเนาะนี่ขี่ตัวนี้ลงอาบเอาไหมเอาไหมเอ๊
ถ้าเธอจะขี่โบลงเหรอ
ขี่มากมีลงไง
ไม่เอาดีๆ
ขี่มากมีตัวนี่
เออคุณจะขี่แม่โบลงเหรอน่าเทินพาลงเนี่ย
ใช่นี่ครับมากมี
โอ้ยยายก้อยเป็นบอกแล้ว ยายก้อย ดู นาเทิน
ครับ
นาเทินเผื่อยายวันดู ตรงขาสองขาหน้ายายก้อยอ่ะ
ทำไม
มันเป็นหลุมเลย
อู้เดี๋ยวใส่ขุดบ่อนะครับ นี่จะเลี้ยงปลานี่เนาะสปาโคลน
เหรอ
สปาโคลนแล้วนะครับ
จะนอนทำไม
สนุกสนานกันเลยนะครับเนาะ นี่ยายสร้อย
คลิปที่ยายก้อยพูดคะแนนยังไม่เสร็จ
นี่มากมีมากมี มากมีขั้นดาก
เป็นแผลอะไรเล่นน้ำเหรอเป็นแผล
ขั้นดาก ขั้นดากจ้า โอ้ยายสร้อยสนุกเขาเลยนะครับคลายเครียด ส่วนแม่โบของเรา กินอย่างเดียว กินนะครับ
พาไปนั่งข้างหลังเนี่ย
โอเคไหมน้องต๊อบ
โอเค
นี่ มามีโอเคไหมลูกสนุกไหมจ๊ะ สนุกไหมจ๊ะ สนุกจ้านี่สนุกจ้า
เธอหนูเปื้อนหมดแล้วเราต้องเปื้อนให้ถึงที่สุดมากมี
เอา บอกแกเรียกช้างเปื้อนนะต้องเปื้อนดูยายสร้อยเฮ้ย
เราต้องเรียกช้าง
เฮ้ย
หลามวน
เฮ้ยนี่จับเชือกจับเชือกคอไว้นะมีเชือกได้อยู่นั่นแหละจับ ดูยายสร้อย สร้อยเล่นสนุก
เอาดีนะครับ
นะครับ ไอ้สร้อยเล่นสนุกเลย อามามีไม่กล้าลงป่ะลูก ฮะ นี่
นี่เธอเป็นครั้งที่สองที่นายยังไม่จำนั่งข้างหลังอ่ะ
อย่านั่งหลัง อย่าไปหน้าอีก
โอ้ยอย่าว่า
ขยับไปหน้าอีก แบบสนุกสนาน